ครับผม Athen นะครับ วันนี้จะมาสอนเข้าโทน Hamheart FB7K นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ Hamheart FB7K เป็นเครื่องแดงนะ ก็นี่ครับ ขั้นตอนแรกเปิดเครื่องมาเลยเนาะกดคำว่า F ครับนี่ครับ ตั้งโทนเนาะป้องกันคลื่นแทรกและสัญญาณรบกวนนะครับ กดไปที่เลข 8 ครับ นี่ครับ อันแรกจะเป็น off อยู่นะ นี่ครับเลือกโทนได้มากมายเลยครับตัวนี้ เราจะตั้งโทนไว้ที่สมมุติ 100 นะ โทน 100 กด F ครับ เพื่อยืนยันโทนนะ ต่อไปนะครับ กด F อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดเลข 7 นะครับ เป็นโทนรับนะครับ ปรับเป็น 100 เหมือนกันนะครับ 100วิธีการทดสอบนะครับว่าโทนของเราใช้งานจริงหรือไม่ เดี๋ยวผมจะลองเอาเครื่องที่ไม่ได้ใส่โทนมาคุยนะ จะคุยกันได้หรือไม่ ผมใช้เป็น ICOM 80FX นะ เดี๋ยวเลื่อนช่องให้ตรงกันนะครับ ICOM 80FX นะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะลองมา นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ ปรากฏว่าไม่ได้ยินเสียงเนาะ เพราะว่าเครื่องHamheart เนี่ยใส่โทนไว้อยู่ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการเข้าโทนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ป้องกันสัญญาณรบกวนนะครับ ก็วิธีออกจากโทนนะครับทำยังไงเอ่ย ถ้าเราอยากออกจากโทนไปคุยช่องธรรมดาเนาะ เราก็กด F ครับ นี่ครับ จะมี สัญลักษณ์ขึ้นเป็นตัว F แล้วก็กดเลข 8 เช่นเดิม ถอยหลังมาคืนครับ ถอยหลังมา ถอยหลังมาให้เจอคำว่า OFF นะ หรือว่า off กด F ปุ่ง แล้วก็ กด F อีกครั้งหนึ่ง กดเลข 7 ครับ นี่ครับ ถอยมาคืน นี่ครับ กดลูกศรลงนะครับ ถอยมาคืน กล้องโฟกัสครับ นี่ครับ ก็จะเป็น off แล้วก็กด F อีกครั้งหนึ่งเท่านี้เราจะสามารถคุยกับช่องหลักได้แล้วเดี๋ยวผมจะลองช่องหลักนะครับ อีกครั้งหนึ่ง
ขออนุญาตทดสอบขออนุญาตทดสอบ
เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเสียงนิดนึง ขออนุญาต อันนี้เสียงมันสะท้อนนะครับ เพราะว่าเครื่องอยู่ใกล้กันเนาะ อาจจะคุยยากนิดนึง
ขออนุญาตทดสอบขออนุญาตทดสอบ
เห็นไหมกล้องโฟกัสครับนี่
ขออนุญาตทดสอบ ขออนุญาตทดสอบ
แสดงว่าคุยกันได้แล้ว เราก็ปลดล็อกโทนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ Hamheart FB7K สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ ขอบพระคุณ ท่านสมาชิกที่ติดตามรับชมมาเนิ่นนานนะครับ ขอบพระคุณมากครับ